ยิ่งง้อยิ่งไม่ได้ผลเลิกง้อค่ะ ดึงพลังงานตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองสิคะ คุณจะไปง้อเขาไปตื้อเขาเพื่ออะไรคะ ยิ่งทำเขายิ่งวิ่งหนีค่ะ อันนี้ขอพูดแบบ feminine กับ masculine feminine คือพลังงานของเพศหญิง ส่วน masculine คือพลังงานของเพศชาย พลังงานของเพศชายจะเป็นพลังงานที่ชอบวิ่งหนีถ้า feminine วิ่งไล่ล่ามากจนเกินไป เพราะโดยธรรมชาติของเขา masculine จะเป็นพลังงานที่จะต้องไล่ล่า เป็นพลังงานที่จะต้อง provide หรือว่าเป็นการจัดเตรียม ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงอนง้อกันเนี่ย ถ้าฝ่ายผู้ชายเป็นฝ่ายที่เลือกเงียบ เลือกที่จะทิ้งห่างคุณไป ไม่ตอบข้อความ ไม่หือไม่อืออะไรเลย ในฐานะที่คุณเป็นผู้หญิง แล้วคุณไปง้อเขาง้อซ้ำๆซักๆแบบส่งข้อความรัวๆหาเขา ไปอ้อนวอนขอร้องเขาให้เขาหายโกรธหายงอนโน่นนี่นั่นนะไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรมานะ อันนี้ขอพูดในประเด็นที่ผู้หญิงอาจจะทำอะไรบางอย่างให้ผู้ชายไม่พอใจซ้ำๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความงี่เง่าแต่ใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะทำมากจนเกินไปจนจนเขาเอื่อมระอานะแล้วคุณก็ยิ่งไปง้อไปพยายามที่อยากจะให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิม เซนจะบอกว่ามันไม่ work นะคะสาวๆ มันไม่ work ค่ะ สิ่งที่คุณทำคือคุณต้อง shift ตัวเองเข้าสู่พลังงานของความเป็น feminine femininity คุณจะต้องใช้ความนิ่ง ความเงียบให้เป็นประโยชน์ ความนิ่งโคตรทรงพลัง ถ้าคุณนิ่งเป็น คุณเลิกที่จะจี้เขา คุณเลิกที่จะไปขยี้เขา คุณเลิกที่พยายามจะติดต่อสื่อสารกับเขา คุณเลิกที่จะเค้นเอาคำตอบ คุณเลิกที่จะเรียกร้องให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เมื่อไหร่ แล้วคุณมานิ่งอยู่กับตัวเองค่ะ บางคนอาจจะคิดว่า เอาแล้วถ้านิ่งแบบนี้เขาจะไม่ไปจากเราเหรอคะ ไม่ไปค่ะ ไม่ไปถ้าตราบใดที่เขายังรักคุณอยู่ ผู้ชายบางทีเขาจะต้องการให้ผู้หญิงใน absence absence คือการไม่มีอยู่ ไม่ปรากฏอยู่ present แปลว่าการมีอยู่ ส่วน absent แปลว่าการที่คุณเงียบหายไป ผู้ชายเนี่ยจะต้องการโมเมนต์นี้โดยที่เขาไม่รู้ตัวหรอกค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ absent เงียบหายไปสักพัก เขาจะมีช่วงเวลาที่จะได้ใช้ในการ process ความคิดความรู้สึกของเขาว่า เฮ้ย ไอยังต้องการผู้หญิงคนนี้อยู่ไหม ฉันยังรักเขาอยู่ไหม ฉันควรให้อภัยเธอหรือเปล่านะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ absent ไป พอเขาคิดได้ถ้าเขายังรักคุณ เขาจะกลับมาหาคุณค่ะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นข้อความ ได้เห็นการ call จากเขานะคะ จะยังไงก็ตามผู้ชายจะกลับมาหาผู้หญิงที่เขารู้สึกว่าเขายังมีความผูกพันเสมอนะแต่ถ้าคุณโอ้โหไปไล่ล่าไปไล่ไปไล่ไปไปแบบส่งข้อความเป็นพารากราฟส่งหาเขาเป็นแชทหนักขวาไปเนี่ยแล้วแบบแม่จ๋า เธอไม่ปล่อยให้เขาได้หายใจเลยนะคะผู้ชายก็ยิ่งจะวิ่งหนีค่ะอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากเซนเองผู้หญิงควรที่จะดึงพลังงานของตัวเองกลับคืนมาอยู่ที่ตัวเองค่ะเมื่อเราดึงพลังงานของเรากลับคืนมาเราจะแบบรู้สึกถึงการมีพลังอยู่ภายในนะคะเราจะรู้สึกถึงการที่เราอยากจะทำอะไรที่ดีขึ้นให้กับตัวเองนะคะผู้หญิงหลายๆคนค่ะหลังจากที่เขาเลิกง้อเลิกตามเลิกไล่ล่าผู้ชายนะเขาก็จะเอาเวลามาทบทวนตัวเองมา พัฒนาตัวเองอะค่ะอาจจะพาตัวเองไปออกกำลังกายคือเซนจะบอกเลยนะว่าถ้าเวลาเนี้ยคุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเลยอะคุณรู้สึกแย่มากคุณลองพาตัวเองไปออกกำลังกายดูค่ะหรือไม่คุณก็ลองลองเดินเล่นแถวบ้านคุณดูเดินเล่นสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเซนเดินทุกวันนะเซนเป็นคนชอบเดินมากเดินจากบ้านไปคาเฟ่เดินจากคาเฟ่มาบ้านอย่างเงี้ยเดินทีบางทีก็แบบ หกพัน เก้าหมื่นเก้า อะไรอย่างเงี้ยพอเราเดินแล้วเราจะรู้สึกเหมือนกับว่า energy ของเรามันไม่กระจุกอะค่ะเราจะได้แบบเคลื่อนไหวร่างกายพลังงานของเรามันก็จะกระจายออกไปพลังงานลบๆมันก็จะถ่ายเทออกไปแล้วเราก็จะรู้สึกดีนะคะแล้วเวลาเราออกกำลังกายอย่างเงี้ยสารเคมีในสมองหลั่งใช่ไหมคะเซโรโทนินนะคะโดพามีนเอนโดรฟินสารแห่งความสุขสารแห่งความภาคภูมิใจก็จะหลั่งออกมาหรือบางคนนะเขาก็จะไปทำกิจกรรมเช่นไอซ์บาธคือการลงไปแช่ในน้ำเย็นที่มีน้ำแข็ง เย็นเจี๊ยบเลยเขาลงไปแช่แล้วแบบคือเขาจะหายใจลึกๆแล้วก็ลงไปแล้วกั้นหายใจในน้ำอ่ะคืออันนั้นน่ะมันจะเป็นการไปเสริมเซโรโทนินนะคะเป็นฮอร์โมนที่ดีมากๆต่อร่างกายทำให้รู้สึกแบบมีความกระปรี้กระเป๋าแล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะทำเป้าหมายแต่ละอย่างในชีวิตให้สำเร็จนะเออเนี้ยคือแนะนำเลยอ่ะใครที่แบบกำลังอยู่ในสภาวะจมดิ่งซึมเศร้านะคะคุณคุณฟังคลิปนี้คุณออกมาได้แล้วนะคุณควรที่จะ ดีดตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะแสงแดดที่ส่องประกายเข้ามาในบ้านคุณอ่ะคุณลองไปยืนอาบแดดลองไปยืนหายใจลองไปยืนโง่ๆก็ได้อะยืนแบบ ปล่อยให้ความคิดมันไหลไปอะไรมันจะเข้ามาปล่อยให้มันไหลไปไม่ต้องพยายามไปควบคุมมันนะคะทำหน้าที่เป็น observer ทำหน้าที่เป็นคนที่นั่งดูความคิดยืนดูความคิดของตัวเองนะคะเอาหน้าไปถ่อสายลมถ่อแสงแดดอันนี้ก็จะเป็นการช่วยให้ คุณได้เคลียร์พลังงานเคลียร์ออร่าของคุณด้วยนะพอคุณเคลียร์พลังงานเคลียร์ออร่าคุณเนี่ยคุณจะเริ่มมีสมาธิมากขึ้นพอมีสมาธิจิตคุณมันนิ่งค่ะจิตคุณมันนิ่งแล้วออร่าภายในคุณมันจะเปล่งประกายพอออร่าภายในคุณมันเปล่งประกายคุณจะเริ่มดึงดูดค่ะความนิ่งเนี่ยเป็นความนิ่งที่เขาเรียกว่ามันเป็นสมบัติ <laughs> เป็น เป็น gift อะค่ะที่ feminine ผู้หญิงทุกคนเนี่ยได้รับมา เราต้องใช้ให้เป็นค่ะ คุณนิ่งอ่ะเขานิ่งคุณก็นิ่งสิคะ อย่าเรียกว่าเป็น mind game นะคะ แต่คุณรู้คุณค่าในตัวเองไงคะอ่ะคุณเนี่ยโอเค คุณรู้ว่าคุณผิดเนาะคุณรู้ว่าคุณทำบางสิ่งบางอย่างไม่น่ารักไปเนาะคุณขอโทษเขาด้วยความเต็มใจนะคะ ไม่ใช่การขอโทษเพื่ออยากจะรีบให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมเร็วๆไม่ใช่ แต่คุณเนี่ยจะต้องตั้งจิตไว้เลยว่าการขอโทษครั้งนี้คือการขอโทษด้วยความจริงใจ พูดไปแล้วนะคะว่าประเด็นนี้เซนพูดในประเด็นในกรณีที่แบบผู้หญิงที่อาจจะทำตัวไม่น่ารักจนผู้ชายเขาเอื่อมระอานะ ไม่เอาประเด็นเรื่องอื่นนะคะ ขอโฟกัสประเด็นเรื่องนี้เรื่องเดียวก่อน คือคุณตั้งจิตไว้เลย คุณขอโทษเขาด้วยความจริงใจอย่างแท้จริง และตั้งจิตไว้เลย ตั้ง mindset ไว้เลยว่า เมื่อคุณขอโทษแล้วคุณพร้อมที่จะพัฒนาและปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น เป็นคนที่น่ารักมากขึ้น เป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงขึ้น เป็นคนที่นิ่งขึ้น ทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยนะเซนนะ เวลาที่ส่งข้อความหาคนรักนะ เซนแบบส่งรัวๆๆมาก เป็น paragraph แชทหนักขวามือถือเงี้ย มือถือเซนเอียงไปอย่างนี้เลยนะอ่ะแล้วเขาได้รับข้อความนะคะ แต่เขาไม่ตอบค่ะ เขาหายไปเป็น สามสี่ วัน ใครที่นั่งดูคลิปนี้แล้วคนรักของคุณผู้ชายของคุณหายไป สามสี่ วันไม่ตอบคุณนะ ถือว่าธรรมดามากค่ะ นี่เป็นเดือนค่ะ สาม เดือน สี่ เดือน แต่ไม่ใช่ว่าหายไปเลยตลอดทั้ง สี่ เดือนนะ แต่หมายถึงว่ามันไม่ได้เจอหน้ากันเลยอะค่ะ แต่เขาอะหายไปเงียบไปเป็นแบบเกือบเดือนอย่างเงี้ย แล้วถึงกลับมาคุยกับเรา กลับมาคุยกับเราเพราะเรานิ่ง เราเงียบ เรากลับมามีสมาธิอยู่กับตัวเอง ซึ่งในช่วงแรกเซนต้องบอกก่อนว่ามันไม่ง่ายค่ะ เซนก็เป็นบ้าเป็นหลังเป็นผีบ้าผีบออะน้ำขึ้นน้ำลงอารมณ์เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวส่งข้อความนั่นหาเขาเดี๋ยวก็ delete ส่งไปส่งไปเยอะมากปึ้ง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 แล้วก็ delete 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 มันเหมือนกับคนไม่มีสติอะทุกคนนะ แล้วเขาเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยยิ่งเขาเห็นแบบนั้นเขายิ่งแบบ อะไรอะไรเงี้ยมันยิ่งน่ารำคาญนะคะ จนแบบพอมันเป็นอย่างนั้นซ้ำๆซ้ำๆเซนก็เริ่มมาศึกษาเซนก็เริ่มมา คือเรารู้อยู่แล้วแหละ เรามีคำตอบในตัวเราอยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรทำแบบไหนคิดยังไง แต่เราไม่ทำไง เออ เราก็ยังไป ไล่ล่ายังไปแบบเชสให้เขามาสนใจไง เออ เราเราอยากให้เขามาคุยกับเราอะไรเงี้ย แต่พอเราดำดิ่งมากๆเขาก็เป็นจุด turn turn over ค่ะเขาเรียกว่า turning point ไม่ใช่ turn over เป็นจุดแบบเวลาเคยเทรดหุ้นไหม แล้วมันจะมีจุด pivot จุดกลับตัว <laughs> จุดกลับตัวทุกคน เวลาที่แบบเซนพุ่งไปถึงจุดที่แบบเจอแนวต้านแล้วอะเจอแนวต้านแล้วมันต้านมันต้านตรงนั้นไม่ไหวแล้วอะ Energy พลังงานมันพุ่งปี๊ดแล้วอะแบบความฟุ้งซ่านมันพุ่งปี๊ดต้านไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยมากแล้วอยากจะลงมาอยากจะลงมานะคะคราวนี้ไม่ sideway แล้วนะจะไม่อยู่ตรงกลางแล้วคือลงมาเลยค่ะดิ่งเป็นจุดเป็นจุดกลับตัวค่ะกลับมาที่ความเป็นธรรมชาติกลับมาที่ความนิ่งความสงบในใจแล้วหลังจากนั้นมาเซนก็เริ่มฟังพอดแคสต์มากขึ้นเป็นพอดแคสต์ที่พัฒนาในทางของจิตใจและจิตวิญญาณนะคะทำสมาธิอยู่กับตัวเองค่ะก่อนหน้านี้ก็ออกไปดื่มไป drink ไปปาร์ตี้ตอนนี้ก็ cut down cut down คือการลดละนะคะแล้วตอนนี้เซนก็พักจากการดื่มแอลกอฮอล์เพราะเซนรู้สึกว่าการดื่มแอลกอฮอล์เซนเกลียดความรู้สึกเวลาที่ตื่นขึ้นมาในวันวันต่อไปแม่งแฮงก์อะปวดหัวปวดหัวแฮงก์แล้วก็แบบโอ้นอนซมจมเตียงไม่ทำอะไรเลยค่ะวันนั้นไม่ทำอะไรเลยแล้วก็หมดเวลาไปวันๆเซนเกลียดความรู้สึกนี้แล้วเซนก็เลยคิดว่าเออขอพักการดื่มไว้ดีกว่าไม่ได้เลิกนะไม่ได้เลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแค่ temporary นะคะ นั่นแหละทุกคนค่ะอ่ะย้อนกลับมาในเรื่องของความนิ่งคุณต้องนิ่งให้ได้ค่ะนิ่งให้ได้เย็นให้เป็นนะคะคุณไม่ต้องส่งข้อความรัวๆไปอีกแล้วไม่ต้องส่งอะไรไปอีกแล้วถ้าเขาเงียบเขานิ่งคุณต้องคุณต้องเคารพการนิ่งการเงียบของเขาคุณต้องเคารพพื้นที่ของเขานะคุณอย่าคิดว่าอุ๊ยคุณเป็นเจ้าของเขาไม่มีใครเป็นเจ้าของใครเขาก็ไม่ใช่เจ้าของคุณคุณก็ไม่ใช่เจ้าของเขาอ่ะพูดแบบในเชิงแบบ ความเป็นจริงเลยนะไม่มีใครเป็นเจ้าของใครนะคะตายไปก็ตายไปคนเดียวนะถ้าวันหนึ่ง สามีคุณเสียชีวิตผัวคุณเสียชีวิตอะขออนุญาตพูดนะ แล้วคุณจะตายตามเขาในเวลานั้นทันทีไหมคุณจะโดดเข้ากองไฟในเวลานั้นทันทีไหมไม่ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือแบบพูดตามหลัก หลักแบบคนปกติทั่วไปเลยนะคือแบบไม่ได้รักถึงขั้นถวายตัวที่จะต้องแบบกระโดดเข้าไปฉันก็ยังจะต้องมีชีวิตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องขออภัยด้วยที่ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะอืม ทุกคนเกิดมาเกิดมาคนเดียวไปก็ไปคนเดียว การที่มามีทะเบียนสมรสการมามี commitment อะไรก็แล้วแต่มันเป็นการผูกสัมพันธ์ในทางโลกแค่นั้นเองแต่ในทางจิตใจจิตวิญญาณสุดท้ายเราก็ต้องไปคนเดียว ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครค่ะ เออ <laughs> นะพูดมาถึงเรื่องนี้ได้ไงนะคะก็นั่นแหละนะคะนิ่งให้เป็นเย็นให้พอใช้พลังงาน feminine ใช้พลังงานแห่งความเป็นแม่ใช้พลังงานแห่งความ fierce นะคะแบบอยู่นิ่งๆค่ะเอาเวลาไปออกกำลังกายมาดูแลสุขภาพร่างกายกินอาหารดีๆทานผักผลไม้ออกไปเดินรับแสงแดดเข้ายิมเมื่อไหร่คุณจะรู้สึกดีมากไม่ว่าคุณจะเศร้าแค่ไหนคุณไปเข้ายิมคุณไปยกอ้อๆแอะแอะนิดนึงคุณก็รู้สึกดีแล้วนะคะกลับมาดูแลตัวเองแล้วก็อาจจะแบบว่าเรียนรู้ ทักษะอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการที่จะนำพาไปสู่การพัฒนาชีวิตของคุณนะคะพัฒนาตัวเองพัฒนาความรู้ที่มีอยู่ในตัวเองนะคะอืม มันจะดูเลอค่ามากผู้หญิงที่ทรงเสน่ห์ผู้หญิงที่มีเสน่ห์คือผู้หญิงที่สามารถ balance ระหว่าง masculine และ feminine ได้อย่างสมดุลไม่ว่าคุณจะเป็น feminine แบบไหนดีทั้งสิ้นค่ะแล้วคุณก็สามารถที่จะ balance พลังงานของความเป็นชายเวลาที่คุณจะต้องทำงานทำภารกิจในแต่ละวันบริหารจัดการโน่นนี่นั่น ทำ task ในแต่ละอย่างที่คุณต้องทำในคอมในงานของคุณเนี่ยอันนี้คือใช้พลังงานของ masculine ในการนำนะคุณทำเสร็จแล้วคุณก็กลับมาเป็น feminine ค่ะกลับมาเป็นผู้รับนะคะอนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้รับ ขอเสริมเรื่องนี้นิดนึงนะเมื่อคุณนิ่งแล้วอ่ะพอผู้ชายเขาได้มีเวลาคิด เขาได้มีเวลาทบทวนเขากลับมาหาคุณอย่างเงี้ยคุณต้องเปิดให้ตัวเองเป็นผู้รับอย่างเต็มที่เลยค่ะให้ผู้ชายเขาได้พยายามอะไรบางอย่างเพื่อคุณคุณอย่าไป please เขามากคุณอย่าไปทำอะไรให้เขามากข้อนี้หลายๆคนเนี่ย พลาดกันเยอะนะคะ รักเขาไงเออเปย์เขาทำโน่นทำนี่ให้เขานะคะไปกินข้าวไปเดทกันครั้งแรกก็ไปหารกับเขาจ่ายเขาด้วยบางคนนะคะโอ้ไม่ไม่ควรเลยนะคะเป็นเซนเซนไม่ทำนะคะใครใครจะทำก็แล้วแต่อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะอืม นะก็นั่นแหละคุณต้องให้ผู้ชายได้ทำอะไรเพื่อคุณค่ะให้เขาได้พยายามเพื่อคุณให้เขาได้ ใช้พลังงานใช้ความคิด ใช้การลงทุนในตัวคุณให้เขาได้ invest in you invest ทั้งในเรื่องของ emotion ลงทุนในเรื่องของอารมณ์ invest ในเรื่องของ financial ลงทุนในเรื่องของการเงินเปย์คุณบ้างซื้อของขวัญให้คุณบ้างดูแลคุณนะเป็นผู้หญิงคุณก็ต้องต้องกล้าที่จะขอด้วยถ้าหากว่าวันหนึ่งคุณจำเป็นที่ต้องได้รับการช่วยเหลือคุณต้องกล้าขอผู้ชายค่ะถ้าวันนี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ ที่ผู้ชายแม่ง bare minimum มากแล้วคุณจะต้องร้องขอแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเขาทำให้อันนี้คุณต้องพิจารณาแล้วนะว่ามันเป็นความสุขจริงๆไหมหรือว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ผู้ชายบางคนเป็น cheap Charlie ใครเคยเห็นปะเคยเคยประสบการณ์ไหม cheap Charlie คือแบบพวกผู้ชายที่แบบมีเงินนะมีฐานะนะแต่แม่งขี้เหนียวชิบหายขี้เหนียวมากแล้วแบบไม่เคยถามสารทุกข์สุขดิบของผู้หญิงเลยไม่เปย์เลยคิดแม่งทุกบาททุกสตางค์ห้าบาทสิบบาทสลึงนึงมันคิดหมดนะคะเออแล้วแบบ เหมือน นั่นแหละมัน cheap Charlie มันขี้เหนียวอ่ะอันนี้เซนไม่เอาเลยนะคะไม่ไม่ได้เข้าถึงเราเลยเพราะว่า energy ของเราจะดึงดูดแต่ความมั่งคั่ง abundance ดึงดูดผู้ชายเปย์ดึงดูดผู้ชายที่แบบพร้อมจะให้โดยที่ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะเวลาที่เซนอยากได้อะไรเซนก็อะไรที่แบบเขาหาให้เซนได้เซนบอกคนรักของเซนไปเขาก็จัดมาให้นะเออคุณมาไทยเหรอแวะ King Power ซื้อน้ำหอมอันนี้อันนี้มาให้หน่อยมาถึงนางก็ซื้อมาให้มาทีละสองสามขวดอืมเออคุณเซนขอสักสองหมื่นหน่อยได้ไหมวันนี้จะไปดูอันนี้วันนี้จะไปทำอันนี้ คนรักเซนก็จะวางเงินเป็นเป็น cash ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่เซนจำเป็นที่จะต้องแบบลงทุนกับอะไรสักอย่าง คนเป็นนักธุรกิจนะเนาะเขาก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเราจะประสบความสำเร็จในการลงทุนนั้นเลยอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะบอกเราว่าเออเขียนแผนมาสิเขียนมาเป็น step step เขาเรียกว่า business model ให้เขียนมาสิอะไรเงี้ยเราเขียนให้เขาอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เงินมานะคะโอนไวค่ะคนรักที่เซนคบอะโอนไวมากขอแค่มีเหตุผล ไม่ใช่แบบไปหลอกเขาไม่ใช่ไป เอาเหตุผลดราม่าไปหลอกไปขอเงินเขาไม่ และการขอมันจะต้องเป็นการขอที่รู้สึกว่าเอ้ยเราเบาสบาย เราสบายใจได้ก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เราขอไงเราเราขอแล้วเขาก็ให้ไงคะยิ่งเมื่อไหร่ที่คุณเติมเต็มตัวเองนะคุณผู้หญิงนะยิ่งเมื่อไหร่ที่คุณเติมเต็มตัวเอง คุณมั่งคั่งพรั่งพร้อมคำว่ามั่งคั่งพรั่งพร้อมในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมีเงินสิบล้านร้อยล้านพันล้านหรือแบบอะไร มันไม่เกี่ยวกับตัวเลขในบัญชีค่ะ แต่คุณรู้สึกอุดมสมบูรณ์จากข้างในอะค่ะคุณ appreciate คุณ คุณ appreciate สิ่งสิ่งสิ่งต่างๆ รอบตัวคุณนะ ตอนนี้ต่อให้คุณมีเงินหลักพันหลักหมื่น แต่ถ้าคุณเริ่มมองสิ่งต่างรอบตัวคุณแล้วคุณเริ่มขอบคุณได้ คุณ ขอบคุณน้ำที่คุณได้ใช้ ขอบคุณฝักบัวที่คุณได้ใช้เมื่อเช้านี้ ขอบคุณเครื่องทำน้ำอุ่น ขอบคุณเตียงนอนของคุณ ขอบคุณตู้เสื้อผ้าของคุณ ขอบคุณเสื้อผ้าที่คุณได้ใส่ในเวลานี้ ขอบคุณข้าวที่คุณกินไปเมื่อเช้านี้ ขอบคุณกาแฟที่คุณเพิ่งดื่มไปนะคะ ขอบคุณน้ำดื่มสะอาดที่มีให้คุณดื่ม ขอบคุณดวงตาของคุณที่ทำให้คุณเห็นโลกต่างๆ ขอบคุณจมูก ขอบคุณหู ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ตามที่คุณสามารถขอบคุณได้ มันจะสร้างความ abundance ให้คุณ พอคุณรู้สึก abundance คุณจะรู้สึก proud แล้วออร่าของคุณมันจะออกมา พอคุณรู้สึกเติมเต็มขนาดนั้นนะคะคุณจะดึงดูดคนที่เขาพร้อมที่จะมาเติมให้คุณแบบ abundance มากยิ่งขึ้น คุณจะไม่เจอ cheap Charlie อีพวก stinky ไม่เจอแน่นอนนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์ทุกการคอมเมนต์แล้วก็ ของขวัญต่างๆนะ